สวยด้วย อ่ะ เดี๋ยวรับชมภาพเขาเรียกว่า
อ่ะ
Highlight ของการแข่งขันกันไปก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวว่างๆจะไปเที่ยว สระแก้ว เป็นนักกีฬาผู้บริหารด้วยนะ เป็น รัฐมนตรีช่วย ตอนนี้รอครับเดี๋ยวเขาเสร็จ เป็นภาพ Highlight นะครับ ขอบคุณ บริษัทโตโยต้า ประเทศไทยจำกัด ยังไง มีช่างภาพพิเศษ
ตองแตง
มาถ่ายภาพ
ก็เป็น Official Camera
เพื่อที่จะเอาภาพเราไปติดประตูทางเข้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาจะเอาไปลงในอ่า
นี่ไงนี่ไงเบอร์สี่เหมือนกัน เออแต่รีบลงจากรถนะ ประตูเขาไม่ปิดเดี๋ยวก็จะคงลงมอไซค์ นะ เปิดประตูปั๊บเปิดประตูปั๊บเดินออกมาเลยเดี๋ยวก็นั่งมอไซค์มา อารุ่นต่อไปปากทางที่เปิดกี่โมง
รุ่นต่อไปนะครับสำหรับ Thailand Super Compact ปากทางออกพิษเปิดในเวลา ศูนย์แปดสามห้า
โอ้เหลืออีกสี่นาที
โดยประมาณ
ครับ
ศูนย์แปดสามห้า
Super Compact สิบสองคันนี่นะ
ใช่ รุ่นกระโดด
เมื่อวานนี้ภาพคลิต
กับพี่บอย
อ่า พี่บอยก็มีปัญหาถูกเรียกเข้าไปไดทู
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้รู้ว่าวันนี้เป็นไงบ้าง เอาเขาเอาตำแหน่งลืมหรือเปล่าไม่ดูนะ ไปดูจากไลน์ก่อน แม่แม่แม่นะ สนามนี้เขาหลีกเลี่ยงการปะทะมาก
ครับ
เพราะเขาต้องการรถสวยๆในบางแสน บางแสนวันไหน
ช่วงพฤศจิกายนนะครับสำหรับสุดท้ายบางแสน
วันที่
วันที่ที่เป๊ะๆเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน บางแสน Thailand Street Festival สองพันสิบ
อ่า ห้าวันไปเลย
ถูกต้องครับ จัดไป ห้า วัน
นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวลองดูผมอาจจะไป ห้า วันก็ได้นะ
ครับ
เพราะว่า มันมีการแข่งขันอะไร
อ๋อเลย
นอเนนมอม้าสี่หกสี่สามกทมนะครับอีซูซูดีแม็กเลื่อนรถด่วนนะครับอีซูซูดีแม็กนอเนนมอม้าสี่หกสี่สามกทมเลื่อนรถด่วน
ระวัง ถ้ามาช้าหรือยังไม่มา
ครับ
มีประกาศอีกครั้ง
อ่า
คิว เขาต้องยกออกไป
วอแหวนนอเนนห้าศูนย์เก้าหนึ่งโตโยต้าโคโรล่าสีเขียวนอแหนนนอ วอแหวนนอเนนห้าศูนย์เก้าหนึ่งเลื่อนรถด่วนนะฮะ นอแหวนเป็นไงวะ วอแหวนสิเนาะแม่
รวมกันนอนหนูนอนแหวน
อ่านอแหวน
นี่คือผลการแข่งขัน
จ้ะ
สิบหกอันดับ สุพงษ์นฤชิต กลพิชิตประวีน จักรพันธ์ กุณัฐ สุรชัย ธนิชวัน ธนวิทย์ อ๋อ หมายเลขสิบเก้าขึ้นมาอันดับสามนักกิจ
ใช่
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาขึ้นมาได้ก็โอเคแล้ว
ค่อยๆขยับไป
กิจ กิจเบอร์สิบเก้า